คุณผู้ชมคะได้เวลาของปักหมุดของดีทั่วไทยนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่จังหวัดนราธิวาสไปดูคุณผู้ชมคะการเสี่ยงชีวิตขึ้นไปนะเขาบอกไปปีนไปเก็บน้ำผึ้งรวงเป็นผึ้งหลวง
อืมอืม
แล้วขึ้นไปไม่ใช่แบบว่าต้นไม้จะแบบว่าแบบแค่ห้าเมตรสิบเมตรนะ
เตี้ยๆนะ ค่ะ
อันนี้เขาบอกว่า สามสิบถึงห้าสิบ เมตรสูงขนาดไหนเสี่ยงชีวิตกว่าจะได้มาติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้โฮ โอ้
สนับสนุนโดย Hilux Revo ยอดกระบะประหยัดน้ำมัน
วันนี้ปักหมุดของดีทั่วไทยพาคุณผู้ชมเข้าป่าขึ้นไปบนภูเขาสูงไปดูอาชีพการจับผึ้งหลวงบนเทือกเขาตะเวในอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสซึ่งต้องบอกก่อนเลยครับว่าอาชีพนี้พลาดไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาทีเพราะนั่นหมายถึงชีวิตกันเลยครับ แม่ดิงหรือตายูดิงยูโซะพร้อมเพื่อนอีกสองคนเป็นพรานจับผึ้งป่าแห่งเทือกเขาตะเวยึดอาชีพจับผึ้งป่ามานานกว่าสิบปีแล้วยอมรับว่าก่อนจะเข้าป่าไปตีผึ้งทุกวันสิ่งสำคัญนอกจากอุปกรณ์ที่ใช้จับผึ้งทั้งเชือกมีดควันไฟและเสื้อผ้าหนาๆเพื่อป้องกันผึ้งต่อยแล้วยังต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมคือต้องกินให้อิ่มและเตรียมจิตใจอย่างการละหมาดเพื่อขอพรให้ปลอดภัยทุกครั้งก่อนขึ้นไปบนต้นไม้ในแต่ละวัน เมื่อพร้อมทุกอย่างแบดิงจะเช็คอุปกรณ์และเช็คทอยหรือตะปูที่ตอกไว้บนต้นไม้ใช้เป็นบันไดอีกรอบเพื่อความปลอดภัย
ครับมาถึงต้นยวนใหญ่ที่แบร์เขาบอกว่ามีผึ้งอยู่ด้านบนนะครับจะเห็นได้ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมีสองลังฝั่งขวามีสองลังฝั่งซ้ายสูงยี่สิบห้าเมตรฝั่งขวาเนี่ยสูงประมาณสามสิบห้าเมตรแบร์บอกว่าจะขึ้นไปปีนลงมานะครับเอามาทั้งสี่ลังนะครับซึ่งจะเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความเสี่ยงและเป็นอาชีพที่มีความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยนะครับ
ทันทีที่ย่างเท้าขึ้นไปบนทอยหรือตะปูบนต้นยวนที่ทั้งสูงและใหญ่ล้วนเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตเพราะไม่มีอุปกรณ์ safety ป้องกันตัวใดๆบนต้นไม้สูงใหญ่ขนาดนี้ การทำงานเป็นทีมจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการตีผึ้งป่าทั้งคนปีนและคนที่อยู่ด้านล่างเพราะการขึ้นไปแต่ละครั้งต้องใช้พละกำลังมากจึงเป็นเรื่องยากที่จะลงมาแล้วปีนกลับขึ้นไปใหม่อีกรอบ
ยากที่มันอยู่ข้างบนนั่นเราบางทีเราก็มันไม่มีตะปูเราก็ไปไม่ได้ไม่เอาหลังไม่ได้ครับผมมันเสี่ยงมันเสี่ยงมากถ้าถ้าคิดว่าขึ้นไม่ได้ก็อย่าขึ้นเลยนะถึงบอกมันอันตรายเราก็อันตรายเหมือนกันแต่ว่าเราต้องประมาทไงมันอยู่ความเสี่ยงเพราะนี้ว่าไม่ใช่ว่าความตายนะ ไม่ใช่ว่าของง่ายๆนี่พระเจ้าที่ที่ให้เราขึ้นได้พรสวรรค์มันอยู่ที่พรสวรรค์ความกล้าด้วย ถ้ากล้าก็ขึ้นก็โอเค
การขึ้นไปบนต้นไม้แบบนี้นอกจากร่างกายจะต้องแข็งแรงมากๆแล้วยังเป็นความสามารถเฉพาะตัวซึ่งผมเองลองขึ้นไปปีนต้นยวนดูบ้างยอมรับว่าปีนได้แค่โคนต้นเท่านี้จริงๆครับ
ตอนนี้ที่ผมขึ้นอยู่เป็นต้นยวนใหญ่นะครับเห็นได้ว่าแบร์ก็ขึ้นไปสูงแล้วนะครับซึ่งการขึ้นเนี่ยก็ต้องใช้ตะปูในการตอกเป็นทอยขึ้นไปในการยึดนะครับซึ่งเห็นได้ว่าการขึ้นนั้นยากลำบากนะครับขนาดผมขึ้นอยู่ใต้ต้นโคนเนี่ยก็ยังแบบเหนื่อยเลยนะครับ ไม่ไหว
เมื่อใบดิงขึ้นไปบนต้นถือว่าอันตรายสำหรับคนที่อยู่ด้านล่างแล้วนะครับทีมข่าวจึงต้องหลบไปอีกมุมเพื่อป้องกันผึ้งที่แตกลังจะลงมารุมต่อยได้ครับ จากจุดนี้ระยะห่างกว่าสองร้อยเมตรหากมองด้วยตาเปล่าแทบจะมองไม่เห็นแบดิงบนต้นยวนใหญ่และยิ่งเมื่อปีนไปถึงรังและตัดน้ำผึ้งออกผึ้งจะแตกรังบินเป็นฝูงพื้นเป็นสีดำกลางอากาศและเป็นช่วงอันตรายที่สุดอีกทั้งอากาศด้านบนที่ร้อนจัดประกอบกับเสื้อผ้าที่หนาก็ยิ่งทำให้อ่อนเพลียได้ง่ายทำให้การจับผึ้งบนต้นไม้ใหญ่แบบนี้ต้องงัดทุกทักษะการเอาตัวรอดเฉพาะตัวที่มีมาใช้ในทุกด้านจริงๆครับ
เราจะเอานั้นอย่างเดียวลงนี่
อ่า
ไม่ใช่ว่าจะเอารังอะไร
ตัวตัวรังไม่เอา
ตัวรังไม่เอา รังผึ้งรังเดียวต้องได้สองสองครั้งเรื่องผึ้งนี่มันยากนะก็จะได้มามันมันลำบากมันอะไร เขาว่าแพงอะไร
เออ
เราว่าไม่แพงนั่นแหละราคานี้
ดูละดูสภาพก่อนที่อยู่
ดูสภาพ
อืม
ครับผมถ้าไม่ดูสภาพมึงไม่เห็นมันว่า เวน่าพี่ ต้นยางตรงทุเรียนได้ แต่ต้นอยู่นี้ไม่ได้มันลำบาก
การจับผึ้งหลวงในเขตป่าเทือกเขาตะเวช่วงหลังน้ำผึ้งเดือนห้านี้แม้จะได้น้ำผึ้งน้อยกว่าแต่น้ำผึ้งกลับมีคุณภาพสีสวยรสชาติหวานและอร่อยกว่ากินไม่แสบคอเพราะผึ้งหลวงจะกินเกสรจากดอกไม้ป่าไม่ใช่เกสรจากดอกทุเรียนหรือเกสรดอกไม้ที่ใช้สารเคมีของชาวสวนที่อยู่ด้านล่าง
น้ำผึ้งจริงๆก็เดือนห้าครับเดือนห้าเดือนหกแต่นี้ก็ไม่ใช่แล้วอันนี้ ดอกป่าแล้วแต่นี้แต่น้ำน้ำผึ้งก็สวยกว่าดอกทุเรียนอีกนี่สว่างสว่างกว่าดอกทุเรียนนั่นเหลืองอันนี้ขาวออกเขียวเขียวอันนี้สวยกว่า
เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ก็คือแบขึ้นไป ได้แค่สองลังนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนี่เป็นสภาพ ผึ้งที่ลงมา แม่มันยังอยู่นะครับตอนนี้ผมลองชิมให้ดู อืมหวานเจี๊ยบเลยครับ ประมาณห้ากิโลนะ ห้ากิโลครับ
การขึ้นตีผึ้งของพรานป่าจะรู้จักกำลังของตัวเองที่จะเน้นความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับแม้เคยจับผึ้งหลวงได้มากสุดหนึ่งวันสูงถึงสิบห้ารังและได้น้ำผึ้งสูงถึงยี่สิบสองขวดมาแล้วโดยขึ้นไปตั้งแต่เช้ายันเย็นก็ตามและสิ่งสำคัญของพรานผึ้งอีกอย่างก็คือเขาจะตัดเฉพาะน้ำผึ้งและไม่ตัดตัวอ่อนหรือรังผึ้งออกมาเพราะต้องการให้ผึ้งสามารถสร้างรังต่อซึ่งเป็นการช่วยรักษาระบบนิเวศและให้ผึ้งสามารถทำรังในผืนป่าเทือกเขาตะเวได้ต่อไปในอนาคตด้วยหานิฟสาเลมิงถ่ายภาพ อัตพลดวงจินดารายงาน
โอ้โหหวาดเสียวเหมือนกันนะไม่ได้เรื่องง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชม
อืม ขึ้นไปสูงก็สูงแล้วนะ และการที่จะแบบว่าคุณคิดดูผึ้งทั้งรังนะ
ค่ะ
ผิดพลาดมันยังไงป้าโหมันต่อยแล้วร่วงหล่นลงมาได้นะ
นะ เออ
เสี่ยงจริงๆค่ะ
คุณตอบเตชวัฒน์ก็น่าจะลองแบบนี้ดูบ้างนะฮะปีนขึ้นไปสูงๆนะครับ